สวัสดีค่ะ วันนี้พัชจะพามารีวิว Fortuner สองจุดสี่ วี นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบหก เครื่องดีเซลนะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ เลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ ค่ะ เป็นรถนะคะ ทะเบียน ห้ากไก่ลลิง สองเก้าสามเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะ ราคาค่าตัวของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่ะ มาดูรอบคันนะคะ ว่าสีเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินที่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ สวยงามไหมคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ค่ะ ขอบ สิบแปด ค่ะ แล้วก็จะได้ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ค่ะ มีให้มาเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ มีในส่วนของไฟสปอตไลท์ให้มาด้วยนะคะ ตัดกับกรอบโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ค่ะ จะมีโลโก้ Toyota นะคะ อยู่ด้านหน้านะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวพัชจะพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะคะ ว่ากว้างขวางแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในนะคะ ค่ะ สำหรับรถ Fortuner คันนี้นะคะ ค่ะ จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของถังน้ำมันนะคะ เปิดฝากระโปรงน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของปรับเก็บพับกระจกมองข้างนะคะ จะควบคุมด้วยในส่วนของระบบไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของควบคุมประตูนะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะ ก็จะควบคุมฝั่งคนขับนะคะ ค่ะ ในส่วนของมือจับนะคะ เขาก็จะมีให้ทั้งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับนะคะสำหรับเบาะนั่งของคนขับนะคะ ของเขาจะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แต่ว่าฝั่งของผู้โดยสารนะคะ อื่นๆก็จะเป็นปรับแบบธรรมดานะคะ ค่ะ จะมีระบบนำทางให้ด้วยนะคะสำหรับรถ Fortuner สองจุด สี่ วี คันนี้นะคะ ค่ะ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีจอให้ด้วยนะคะ ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สั่งการด้วยเสียงนะคะ ค่ะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกในการใช้งานนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวแอร์ค่ะ เกียร์อย่างที่บอกนะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบขั้นบันไดค่ะคุณลูกค้า ค่ะ ก็จะมีเป็นลวดลายของลายไม้นะคะ ถูกอกถูกใจลูกค้าท่านใดบ้างไหมคะ ค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพัชจะพาไปนั่งนะคะ ว่ากว้างขวางนะคะ เป็นยังไงบ้าง อึดอัดหรือเปล่า เดี๋ยวพัชจะพาไปนั่งนะคะ ค่ะ มาในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ถ้านั่งแล้วนะคะ ในส่วนของระดับหัวเข่านะคะ ไม่ชนกับในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้านะคะ หรือว่าฝั่งคนขับนะคะ สบาย แล้วก็ระดับศีรษะนะคะ ก็จะอยู่สูงนะคะ นั่งแล้วรู้สึกไม่อึดอัดนะคะ โปร่งค่ะ ค่ะ ถ้าหากว่าเดินทางไกลก็สบายเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ เขาก็จะมีให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ ค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ห้องโดยสารนะคะ เขาก็จะมีให้นะคะ ค่ะ ทั้งฝั่งด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ ค่ะ ในส่วนของที่เก็บเอกสารนะคะ ก็จะให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ถ้าหากว่าพับเก็บในส่วนของเก้าอี้นะคะ หรือที่นั่งนะคะ ก็จะสามารถเก็บสัมภาระได้อย่างกว้างขวางแน่นอนเลยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจที่จะเข้ามา ชมนะคะ หรือว่าจะเข้ามาเทสไดรฟ์รถคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อพัดเพชรยนต์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก สาม นะคะ เดี๋ยวพัดจะแปะ เบอร์โทรไว้ให้นะคะ เผื่อจะได้ติดต่อเข้ามานะคะ Fortuner คันนี้นะคะ เขาก็จะให้ถุงลมนิรภัยมาทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ ค่ะปลอดภัยแน่นอนค่ะ หายห่วงเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของประตูผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ค่ะ ก็จะตัดด้วยหนังสีน้ำตาลนะคะ ในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ค่ะ ไม่กีดกะอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะของรถ Fortuner นะคะ จะมีกล้องถอยหลังให้อย่างที่บอกไปนะคะ ค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกด้านบนให้ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าถูกอกถูกใจคุณลูกค้าท่านใดก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ถ้าเกิดรับชมแล้วถูกอกถูกใจลูกค้าต้องการที่จะเข้ามาเทสไดรฟ์นะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก สาม เป็นเบอร์พัดนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าจะเข้ามานะคะของเราจะมีสองสาขานะคะ จะเป็นสำนักงานใหญ่ที่พัดรีวิวรถคันนี้อยู่นะคะ จะอยู่เสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ เป็นสำนักงานใหญ่เลย แล้วก็ในส่วนของสาขาที่สอง จะอยู่เสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองค่ะ ติดถนนใหญ่ เดินทางมาสะดวกแน่นอนค่ะคุณลูกค้า Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อ เกียร์อัตโนมัติ สีบรอนซ์เงินนะคะ ปี สองพันสิบหก เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้า ค่ะ เบาะหนังนะคะ สำหรับฝั่งคนขับนะคะ ฝาก Fortuner คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพัชจะพาไปรีวิวในส่วนของรถคันไหนในคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพัดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พัดก็ขอจบรีวิวสำหรับรถ Fortuner ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ